สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ 36 ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์นะคะ ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ 36 พรรษา จังหวัดชลบุรีนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูแมงหน่อยนะคะเราจะพบกันทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ เวลา บ่ายโมงครึ่ง นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็พบกับครูแมงเนาะแผนกนวดแผนไทยและนวดประคบสมุนไพรเราจะมาทำพิมเสนน้ำกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะเราไปไหนไม่ได้นะคะเราก็อาจจะหาอะไรทำสามารถทำที่เป็นรายได้พิเศษ ได้นะคะรายได้เสริมนะคะอยู่บ้านเฉยๆก็สำหรับสรรพคุณของพิมเสนน้ำเนี่ยนะคะก็จะใช้ สูดดมบำรุงหัวใจนะคะแก้หวัดคัดจมูกนะคะแก้วิงเวียนศีรษะอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้ถึงขนาดว่าถ้าเกิดปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อนะคะก็สามารถเอามาทาที่ท้องได้นะคะแต่ในการทาเนี่ยก็ต้องดูเนาะว่า เราแพ้ไหมหรืออะไรยังไงเพราะว่ามันจะมีความเย็นแล้วก็ความร้อนนะคะอยู่ในตัวเพราะเวลาทาไปบางทีเราทามากเกินไปอาจจะทำให้ผิวหนังหน้าท้องของเราลอกได้นะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงแต่ก็สามารถใช้ได้อะค่ะ เรามาดูว่าอุปกรณ์ในการที่เราจะใช้เนี่ยเราจะมีอะไรบ้างนะคะอุปกรณ์ก็จะมีอันนี้ ถ้วยแก้วนะคะถ้วยแก้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องครูแมงมีถ้วยแก้วแบบนี้มันแพงนะคะเราไม่ต้องซื้อแบบนี้ก็ได้เราจะมีที่บ้านเรามีแก้วอะไรหรืออาจจะเป็นขวดโหลที่เป็นแก้วนะคะหรือไม่ก็ชามที่เป็นแก้วนะคะก็ใช้ได้นะคะแล้วก็อุปกรณ์ที่สำหรับคนนะคะสำหรับคนก็จะเราจะเน้นเป็นถ้าเกิดเราบ้านเรามีเป็นแท่งแก้วเนาะก็ใช้แท่งแก้วได้หรือเราไม่มีเราใช้เป็นตะเกียบ ครูแมงก็ไม่มีแท่งแก้วเหมือนกัน <laughs> ใช้ตะเกียบนะคะตะเกียบที่เป็นพลาสติกเราจะไม่ใช้ไม้ใช้อะไรเพราะว่ามัน จะซึมเนาะก็ใช้อย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วต่อไปก็จะเป็นอันนี้กระบอกฉีด กระบอกฉีดเนี่ยก็จะเป็นไซลิงนะคะกระบอกฉีดเราจะใช้ไว้เวลาที่เราบรรจุใส่ขวดเนาะบรรจุภัณฑ์มันจะใช้ดูดขึ้นมาแล้วมันก็จะไม่ จะไม่หกนะคะแล้วก็ขวดก็จะมี2แบบขวดแบบเป็นลูกกลิ้งอย่างนี้นะคะมีลูกกลิ้งใส่ลูกกลิ้งที่เราจะเห็นแบบเวลาที่ใช้ก็จะใช้กลิ้งได้เลยนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบขวดลูกกลิ้งนะคะมีความกว้างความอาจจะเป็นยาวๆหรือว่าเป็นกลมๆนะคะก็เป็นหลายแบบแล้วก็หรือไม่เราก็จะเอาขวดแก้วที่มาแบบนี้เฉยๆนะคะแล้วก็เอาสำลีใส่ลงไปแล้วเราก็จะเอาพิมเสนน้ำของเราเนี่ยนะคะใส่ลงไปแล้วก็เอาไว้สำหรับสูดดมนะคะ แต่อันนี้เวลาที่มันจะเอามาทาเราอาจจะแบบมันก็จะไม่ดีนิดนึงเพราะเราจะต้องเอามือล้วงเข้าไปเนาะแต่ถ้าเป็นขวดแบบลูกกลิ้งเราก็สามารถทาได้เลยเนาะแล้วก็ ตาชั่งนี่ตาชั่งนะคะตาชั่ง นะคะก็ถ้าเวลาที่เราไปซื้อพวกส่วนผสมพวกส่วนผสมมาแล้วเราจะต้องชั่งอัตราส่วนนะคะเราก็ใช้ตาชั่งนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนผสมเราไม่รู้จักส่วนผสมของเรานะคะก็จะเป็นเมนทอนนะคะเมนทอน ก็ในสูตรของครูนะคะวันนี้ครูก็จะใช้30 กรัมนะคะ300 กรัมพูดผิด300 กรัมนะคะ เมนทอน300 กรัม เมนทอนนี้นะคะ300 กรัม นะคะ แล้วก็พิมเสนนะคะ120 กรัม การบูน120 กรัมนะคะแล้วก็ ยูคาลิปตัสนี่เราเอามาไว้สำหรับแต่งกลิ่นนะคะก็ใช้ประมาณ15 ซีซีก็พอ ตอนนี้เราก็จะวิธีการทำนะคะ วิธีการทำเราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะ3อย่างตัวนี้นะคะเอามาใส่ไว้ด้วยกัน เทลงไปเลย เมนทอนพิมเสนแล้วก็การบูนนะคะ3ตัวนี้นะคะเวลาที่มันมาเจอกันเนี่ยถ้ามันอยู่ตัวใครตัวมันเนี่ยนะคะมันจะไม่ละลายนะคะแต่พอมันมารวมตัวกันมาผสมกันแล้วอ่ะมันจะละลาย วันนี้เราจะอยู่ด้วยกันนานจนกว่ามันจะละลายหมดนี่แหละนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลายๆคนจะคิดถึงครู ถ้าเราต้องมาเจอกันเราก็ เจอกันนานๆ ตอนแรกว่าจะผสมไว้แล้วอะกลัว ว่ามันจะแป๊บเดียว ในระหว่างที่เราคนนี่นะคะ ถ้า อย่างถ้าเรามีเวลานะคะ เราก็คนแบบนี้ไปแต่ถ้าเราทำแล้วเราขี้เกียจคนใช่ไหมเราเอา3ตัวนี้เอาใส่ไว้ด้วยกันแล้วเราก็หาโหลที่มันมีฝาปิดอะนะคะปิดไว้แล้วก็ทิ้งไว้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันมันก็จะละลายของมันไปเอง นะคะ เราก็จะได้กลิ่นหอมแค่ทำเราก็โล่งจมูกแล้วเนี่ย ในระหว่างที่เราคนไปเนี่ยนะคะว่าจะเรียกแอดมินมาช่วยคนแล้วเนี่ย <laughs> นะคะในระหว่างที่เราคนเนี่ยนะคะมันก็จะนานนิดนึงเนาะ ในระหว่างที่เราคนเรามาคุยกันเรื่องหลักสูตร ของศูนย์ช่วงนี้ดีไหมคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะคะ บุรีของเราเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สีแดงอยู่เลยเราก็ไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนในระบบปกติได้นะคะเราช่วงนี้เราก็จะมีการเรียนออนไลน์นะคะเรียนแบบออนไลน์ เรียนออนไลน์ก็จะมี2แบบก็คือเรียนแบบ ไลฟ์สดแบบวันนี้ของครูแมงนะคะก็จะมีแผนกไลฟ์สดก็จะมี2แผนกคือตัดผมชายกับแผนกนวดนะคะแล้วก็จะมีกลุ่มออนไลน์แบบปิด ก็จะมีแผนก ตัดเย็บเสื้อผ้าแผนกบริการโรงแรม แผนก เสริมสวยสตรี แผนกช่างไฟฟ้าเครื่องทำความเย็นและเครื่องปรับอากาศนะคะ แล้วก็แผนกโภชนาการนะคะที่เราก็ สอนแบบปิดแบบปิดเนี่ยเป็นยังไงก็คือเราก็เรียน เหมือนกับเรียนอยู่ในห้องเรียนคือครูกับนักเรียนสามารถพูดจาโต้ตอบกันได้นะคะก็ ถ้าเราอยากเรียนอะไรเราก็เข้าไปดูในเพจของศูนย์นะคะศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพของเรานะคะในหน้าก็อาทิตย์หน้าเนี่ยเราก็จะเรียนเรื่อง น่าจะเป็น แผนกตัดเย็บเสื้อผ้าของครูแก้วนะคะไม่เขาจะสอนการสร้างแบบนะคะแต่ว่าเป็นการสร้างแบบอะไรนั้นนะคะ ก็เราถ้าอยากรู้นะคะก็เข้าไปในเพจเนาะหรือไม่งั้นก็ติดต่อแอดมินโดยตรง จะสงสัยไหมคะว่าอุปกรณ์ตรงนี้จะซื้อได้ที่ไหนนะคะซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปเลยนะคะอย่างถ้าในกรุงเทพก็ไปแถววัดตึก เนาะ ก็จะ มีหลายร้านนะคะก็เข้าไปดูได้เลยไปเลือกดูได้เลยเลือกดูขวดดู พวกบรรจุภัณฑ์นะคะเลือกได้เราจะเอาแบบไหนเอาที่เราพอใจนะคะถ้าในชลบุรีก็จะมีที่จังหวัดชลบุรีก็มีศรีราชาก็มีนะคะแล้วก็ถ้าพัทยาก็มี ศรีราชาก็อยู่ตรงหน้า ตรงหน้าโรบินสันนะคะ ถนนฝั่งตรงข้ามกับโรบินสันนะคะ เป็นร้านเคมีภัณฑ์เนาะเซฟเคมีภัณฑ์ถ้าเป็นพัทยาก็อยู่ซอยเนินพับหวาน แล้วก็อยู่พัทยาใต้ตรงข้ามกับบิ๊กซีนะคะ ยังไม่ละลายเลยอ่ะ มีใครสงสัยอะไรไหมคะ
แก้
อันนี้ในระหว่างที่ทำเนี่ยนะคะ เราก็จะโล่งนะคะ เพราะว่า กลิ่นของแต่ละอย่างนะคะ เราก็คนไปจนมันละลายเนาะละลายละลาย เห็นไหม
มาเห็นไหมทักทายกันดูสิ ล้างมือ
มีใครเข้ามาบ้างแล้วอะคะ ทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ไก่ สวัสดีค่ะ มีลูกๆเข้ามาหลายคนเลยนะคะ ตอนนี้ทำอะไรกันบ้างนะคะ อยู่ที่บ้านอ่ะ มีใครเข้ามาบ้างแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มันจะคนอย่างนี้มันจะคนก็จะนานนิดนึงอะนะคะก็เราก็คนไปจนมันคนไปเรื่อยๆนะคะ จน มันละลายนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะทวนอีกรอบนึงเผื่อบางคนฟังแล้วจำไม่ได้อะนะคะก็จะมี เอาส่วนผสมเนาะก็จะมีเมนทอนนะคะเมนทอน300 กรัมนะคะแล้วก็พิมเสนกับการบูนอย่างละ120 กรัมนะคะแล้วก็ยูคาลิปตัสอีก15 ซีซีนะคะ ก็เอาทั้ง3ส่วนมาผสมกันนะคะคนให้ละลายนะคะหรือถ้าเราไม่คนเราก็ทิ้งไว้มันก็จะละลายของมันเองโดยที่เราไม่ได้ใส่น้ำนะคะอันนี้เราก็เริ่มละลายแล้ว แต่มันก็จะนานนิดนึงนะคะ ส่วนขวดพวกบรรจุภัณฑ์พวกขวดพวกอะไรมันก็จะมีขายอยู่ในส่วนใหญ่ก็จะมีขายอยู่ในร้านเดียวกันนะคะที่เขาขายอุปกรณ์พวกนี้นะคะ เขาก็จะขายขวดด้วยอะไรด้วยเราก็ไปเลือกซื้อเอาอะนะคะ
ทักทายคนดูหน่อย มองอยู่ปะ
ใครคนดูน้ำอ้อยตอนนี้ทำอะไรอะคะเข้ามาแล้ว กิ๊บเก๋ สวัสดีค่ะ ใครนะคะ หมูอ้วนสวัสดีค่ะตอนนี้ทำอะไรกันบ้างอยู่ที่ไหน อะไรนะโค้ชพี่ฝนเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ เรามาทำพิมพ์เสนน้ำกัน ใครมั่งอะเข้ามามองไม่เห็น
คุยไปเรื่อย
คุยไปเรื่อย ละลายแล้วเห็นไหมนะคะ แรกว่าจะคนไว้แล้วเชียว พอมันละลายแล้วนะคะละลายแล้วเราก็ใส่ ยูคาลิปตัสสุดท้ายนะคะ ใส่ยูคาลิปตัสเสร็จแล้วถึงจะค่อยใส่ แล้วก็มาบรรจุขวด มันไม่ละลายหมดสักที
มีคำถามไหม
ทางบ้านมีคำถามไหมคะ
ไปทำที่ฉีดไปแล้วคะเนี่ย ไปทำฉีดไปแล้ว
ช่วงนี้ทางบ้านเป็นยังไงกันบ้างนะคะฉีดวัคซีนกันครบหรือยัง นะคะ ครูแมงฉีดแล้วนะคะเข็มแรกพรุ่งนี้จะไปฉีดเข็มที่2แล้วค่ะ พวกเราก็ต้องฉีดนะคะ ฉีดให้ครบ2เข็ม ฉีดวัคซีนกันหรือยังคะน้อง
บอกอาการให้
อาการเหรอคะฉีดวัคซีนอาการมีคนถามว่าครูแมงฉีดวัคซีนมาไม่มีก็อาการนะคะก็ไม่มีอะไรก็ฉีดแล้วเพราะว่าไม่แพ้นะคะแต่ก็จะมีเพื่อนที่ไปฉีดด้วยกัน มองไม่เห็น ลูกเยอะจำชื่อลูกได้อ๋อเอ็มอยู่ไหนตอนนี้อยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอก ลูกเยอะหลายพันคนอยู่ จำได้หมดนั่นแหละค่ะแต่ส่วนใหญ่ลูกจะลืม พี่ฝนโค้ชพี่โฟนโค้ชพี่โฟนก็คือพี่ฝนใช่ไหมอยู่เขาไม่แก้วจำได้ อันนี้เป็นยูคาลิปตัส
ราคาขวดเท่าไหร่
15 ซีซี อันนี้ไม่ถึงเมื่อกี้เอามาได้แค่10ยังไม่ละลายหมดเลย
พูดถึงสถานการณ์ปัจจุบัน สถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ ร้านเริ้นนะ
สถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะร้านนวดก็ปิดไปแล้วนะคะก็ยังต้องรอให้สถานการณ์ดีขึ้นนิดนึงร้านนวดถึงจะอยู่ได้นะคะตอนนี้ที่ศูนย์ร้านนวดที่ศูนย์ก็ไม่มีเหมือนกันนะคะแผนกนวดก็ปิดเหมือนกัน ลูกๆอยู่ที่ไหนกันบ้างตอนนี้ครูแมงลำบากมากเลย <laughs> ต้องกวาดบ้านถูบ้านคนเดียวนะคะถอนหญ้ารดฝนตกก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แต่ข้อเสียของการไม่ ฝนตกก็คือ หญ้าขึ้นเร็วอีกก็ต้องถอนหญ้าอีกนะคะ ตอนนี้ไม่รู้มันจะดูดได้บ้างหรือยังก็ทำต้องรอให้มันละลายให้จนหมดนะคะ มันไม่ขึ้นนะ พอละลายแล้วนะคะก็ ละลายแล้วมันเป็นน้ำอุ้ย ต้องทุกอย่างต้องนี่นะคะ ก็ใส่ขวดก็อย่างนี้เลยใส่แบบนี้เลยนะคะ ใส่อย่างนี้ นะคะก็ปิดฝา พอใส่ลงไปแล้วก็เอาฝามันจะมีฝาเขาจะมาให้มาพร้อมเลยนะคะ ฝาก็เป็นฝาแบบ ลูกกิ้งแบบนี้นะคะลูกกิ้ง ต้องมีปะลูกกิ้ง เป็นลูกกิ้งแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ได้เลยแบบทาอย่างนี้ได้เลยนะคะกิ้งเสร็จแล้วก็ปิด นะคะ แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะที่มันเป็นที่เป็นสำลีแบบนี้นะคะเราก็จะดูดมา แล้วเราก็จะใส่ไปนะคะ ใส่ไปในนี้มันก็จะซึมอยู่ในสำลีแบบนี้นะคะเราก็ปิดฝาแล้วเวลาที่เราไปใช้เนี่ย เราไปใช้นะคะก็ใช้ดมแบบนี้มันจะซึมมันอยู่ในสำลีอยู่แล้วมันก็จะไม่หกออกมา ก็ดมแบบนี้ได้เลยนะคะแต่ตอนนี้มันจะ ข้อแตกต่างนะคะจากอันที่เป็นลูกกิ้งเราสามารถถอดแล้วก็เอาลูกกิ้งทาอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นขวดแบบนี้เราก็จะใช้ดมถ้าเราอยากทาเนี่ยเราก็ต้องเอามือเข้าไปจุ่มแล้วก็ทานะคะข้อแตกต่างนะคะแต่ในแต่ละอย่างเราก็จะทำสามารถทำเป็นของชำร่วยก็ได้นะคะหรือเป็นให้เป็นที่แบบแจกเนาะคนไปวัด สองอย่างนะ
ถ้าอยากได้สี
ถ้าเราอยากได้สีนะคะมีถามมาว่าถ้าอยากได้สีที่ร้านเคมีภัณฑ์เขาจะมีสีสำหรับที่ใส่นะคะเราจะไม่ใช่สีที่ผสมอาหารนะคะไม่ใช่สีผสมอาหารแต่จะเป็นสีที่เขาจะเป็นสีของเฉพาะของตรงนี้เลยเป็นสีเคมีที่เราใช้สำหรับผสมอันนี้อะค่ะก็จะมีทุกสีเราอยากได้สีอะไรสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองแต่ส่วนใหญ่ก็คือเขา ใช้สีผสมอาหารไม่ได้เนาะ มีใครมีข้อสงสัยตรงไหนไหมคะ ก็แค่นี้อะค่ะมีแค่นี้ก็เสร็จแล้ว
บอกอัตราส่วน
อันนี้
บอกอัตราส่วนอีกครั้ง
อัตราส่วนนะคะมีถามมาว่าบอกอัตราส่วนให้บอกอีกครั้งหนึ่งก็คือเมนทอน300กรัมนะคะ300กรัมก็คือ3ขีดเนาะแล้วก็พิมเสนการบูนอย่างละ120กรัมนะคะยูคาลิป15ซีซีแต่ถ้าเราต้องการสัดส่วนหรืออะไรเราก็บวกเพิ่มอะไรก็ตาม คืออัตราส่วนนะคะก็คิดได้เราอยากได้ลดน้อยกว่านี้ก็ลดลงไปอาจจะเหลือเมนทอนสัก200 พิมเสนก็น่าจะเหลือโดยประมาณ80เนาะถ้าเมนทอนเหลือ200พิมเสนการบูนก็ต้อง80อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลดอัตราหรือเพิ่มอัตราดูที่ว่าเราทำมากทำน้อยแค่ไหนนะคะ
มีคนถามมาว่าแพงไหมคะ
มีคนถามมาว่าแพงไหมก็ ช่วงนี้ของมันก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงอ่ะนะคะอย่างเมนทอนเนี่ยเมนทอนถ้ามันจะอยู่ราคาที่ประมาณเป็นประมาณ1,000หรือ1,000 กว่าบาทแต่ถ้ามันจะมีอยู่บางช่วงเหมือนกันที่ของขาดตลาดเคยขึ้นถึง 3,000 ก็มีอะค่ะแต่ช่วงนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ1,100อะนะคะก็ พิมเสนก็จะประมาณ700 กิโลหนึ่งอะนะคะการบูนก็อยู่ที่500เขาก็จะขายส่วนใหญ่ก็ถ้าขายเป็นขีดก็ถ้าซื้อเป็นกิโลถ้าเราทำเยอะๆซื้อเป็นกิโลมันก็จะถูกกว่าพอเป็นขีดปุ๊บเขาก็บวกไปโดยปกติเนาะโดยธรรมดา ของแม่ค้า มันจะเป็นช่วงๆอะค่ะช่วงหนึ่งที่ ของขาดตลาดอย่างเงี้ยอย่างกะไอเมนทอนอย่างที่บอกอะเคยซื้อแพงสุดถึงกิโลละ 3,000 จากขึ้น1,000 กว่าบาทพอขาดตลาดปุ๊บขึ้นเป็นถึง 2-3 พันทันทีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ช่วงนี้ไม่แพงค่ะช่วงนี้อยู่ที่พันกว่าบาท 1,100 1,200ก็ โดยรวมแล้วก็มีเท่านี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็ ต้อง ขออนุญาตลากันแค่นี้นะคะขอบคุณมากสำหรับอะไรนะ แอดมินนะคะสำหรับ ผู้ชมทางบ้านนะคะทุกๆคนขอบคุณมากๆค่ะแล้วเราก็จะมาเจอกันอีกนะคะก็อาทิตย์หน้านะคะอย่าลืมนะคะ ถ้าอยากต้องการเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าก็แผนกตัดเย็บเสื้อผ้าก็จะสอนการสร้างแบบนะคะ แล้วก็อาทิตย์ถัดไปก็จะเวียนกันไปถ้าอยากรู้ว่าช่วงไหนศูนย์เราสอนอะไรมีวิชาอะไรแผนกอะไรนะคะก็เข้าไปที่เพจของศูนย์นะคะหรือไม่ก็ติดต่อแอดมินถามนะคะเราก็จะมีตารางไว้ว่าช่วงไหนอาทิตย์ไหนเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับครูแมงนะคะก็น่าจะเจอกันอีกสักทีหนึ่งก็อีกประมาณ 3-4 อาทิตย์คือเดือนโดยประมาณคือเดือนละครั้งอะนะคะรอบหน้าของครูนะคะก็จะสอนทำการ ทำ ยาหอมของ ที่ทำจากสมุนไพรนะคะก็จะต่อเนื่องกันไปเลยคือโดยใช้ ส่วนผสมของพิมเสนน้ำเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ของหอมนะคะพวกอะไร เคยไอ ยาดมส้มอมมือไอ้ส้มโอมือนะคะเป็นแบบนั้นนะคะรอบหน้าแต่ยังไม่บอกว่าวันที่เท่าไหร่นะคะต้องติดตามกันนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ